เอาคือเข่ามองเดียวกันวะโอ้ถือกลางอยู่นึกว่าถือมินพี่น้อง มาพี่น้องยิงปลากายโอ้ปลาดูขึ้นมา นะปลากายมันขึ้นอยู่เครื่องเนี่ยพี่น้องหาเบิ่งนะ ปลาคอพี่น้องอยู่เจียมับ เห็นหอดหัว ผ่านไปแล้วห้านาที ยังเงียบอยู่ คือด้นแต่ว่าวันนี้พี่น้องตอนนั้นสามนาทีนึงขึ้นไหม อันนี้ห้านาทียังบ่ขึ้นอยู่ สับขาหลอกว่ามีหลายตัวว่า ดู เห็นตอนมันอวยเลยพี่น้อง เงียบเลยพี่น้อง มา จังหวะนี้เราขึ้นมาเลย อ๋อปลากระสูด <laughs> โอ้บอกดูขึ้นอยู่พุ่นข้างนอกของพี่น้อง โอ้หนีเลยปลากายตัวนี้ อุ้ยปลาช็อกเกอร์พี่น้องเอ้ยเกือบ เกือบยิ่งปลาช็อกเกอร์แล้ว ปลาช็อกเกอร์ก็ขึ้นแบบนั้นพี่น้อง ขึ้นปานปะตองกาย <laughs> นี่ โอ้ย เอ้าโดน อ้าวโดนโดนพี่น้องโดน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  โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนนะครับผมพี่น้องโดนโดน ปล่อยมันเมื่อยก่อนพี่น้อง โดนจนได้พี่น้อง คือบแลน ถือมินแล้วบ่พี่น้องฮะ ถือมินมาโอ้ ยังดึงแห้งอยู่พี่น้อง มามาเข้ามา เป็นแลนมันเมื่อย เอาหลุดซะพี่น้อง โอ้ยเอายังอยู่อ่ะ อย่าหลุดเถอะ ซายิ่งถือแล้ว ไปลงไปเอาพี่น้องเอ้ย ขึ้นน้ำทำไม ถือมินหรือถือกลาง โตแล้วพี่น้อง ถือมินขนาดเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำก็บ่ได้ดอก <laughs> ถือมินวะ ลูกดอกก็ใส่ไป แป๊บนึงเลยพี่น้องนะ ถือมินขนาดวะ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้อง เฮ้ย โอ้ ถือมินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ดอกแป๊บนึงพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่เลยพี่น้องแต่มันถือมินวะ ดึงมายันหลุดว่ะ มันติดปลาผักบุ้งครับ น่าใส่เส้นเดียว ปลดออกเส้นหนึ่งพี่น้อง ไปพี่น้องเอา ใส่ละปลาพี่น้อง ใส่ละ นานเขาหัวเลยบานนี้ตาย นึกว่าเขาหัว เอาคือเข่ามองเดียวกันวะโอ้ถือกลางอยู่นึกว่าถือมินพี่น้อง เข้ากลางลำตัวอยู่เอาดอกแรกผมคิดว่าถือมินไป มันติดปลาผักบุ้งเนาะบ่เห็นเนาะ เข้ามองเดียวกันเลยพี่น้อง ทะลุมองเดียวกันอีหลีพี่น้องนี่ ดอกแรกก็เขานี่ ดอกนี่อ๋อดอกหนึ่งเขานี่ดอกหนึ่งเขานี่พี่น้องนี่ ก็ หวานเจี๊ยบสิพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ขึ้นนี่แล้วนี่พี่น้อง มันมีสองตัวมีมีหลายตัวอีหลีตัวนี้ไหม ว่ามีตัวเดียวไม่ใช่มีหลายตัว นี่ครับพี่น้องครับผม หวานเจี๊ยบ เก็บป่าที่พี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องเนาะเทคนิคการยิงปลากายมันก็บ่มี บ่มีหยังตายตัวดอกพี่น้อง ถ้า หนึ่งครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้โอกาสได้ตัวนี่ยากสุดแหละยิงยิงแบบคือผมยิงเมื่อกี้เนี่ย โอกาสยิง ยิงแบบยิงดักเอาอะยิงดักหนาเอาคล้ายๆว่าคาดการณ์ว่าป่าทิศทางป่าสิไปหม้องนี้เราก็ต้องยิงหม้องนี้จังซี่แหม สำหรับป่าที่มันยิงง่ายคือหนึ่งป่ามันขึ้นแบบข้างน้ำพี่น้องที่มันขึ้นแบบขาวเพอเวิงเพอเวิงเพอเวิงอันนั้นแหละคือของตายเลยตัวนั้นนะ ขึ้นแนวใดก็ยิ่งถือถ้าขึ้นข้างน้ำอยู่เลิบๆๆๆอยู่ สำหรับปลากายนะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง ยิ่งถือก็ได้ปลา <laughs> ยิ่งบ่ถือก็ยิ่งไม่เท่านั้นล่ะครับผม คลิปนี้ก็โอ้โหใหญ่ขนาดตัวนี้ก็ได้ สองเทื่อเลย ไปพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับผม การยิงปลากายเนาะบ่มีหยังมากมายเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ